Thank you to EA for making this video possible. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SimsyGirl ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะเอาของจากแพ็ค kit Grange Mudroom นะคะ มาทำเป็นห้องโถงทางเข้าหน้าบ้านค่ะ โดยที่แพลจะใช้แพ็ค kit 1 แล้วก็ base game ตรงนี้เราก็ออกแบบโถงทางเข้าค่อนข้างกว้างใหญ่เนาะ เพราะว่าเราอยากจะลองเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางให้ครบทุกชิ้นค่ะ แพลจะยกพื้นเป็น2 step นะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้ห้องโถงของเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นค่ะ แต่ดูจากขนาดของห้องเนี่ยอาจจะใหญ่เกินไปนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะปรับให้มันเล็กลงค่ะ เพราะว่ากว้างใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคงเป็นห้องโถงของทางเข้าคฤหาสน์แล้วแหละ เราจะเอาบันไดจาก base game มาวางไว้นะคะ มีบันไดทางขึ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ตัวผนังเนี่ยเราจะเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินค่ะ เป็นแบบที่มี panel ไม้ติดอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ตรงบันไดเนี่ยค่ะ ถึงจะใช้เป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นลายเต็มๆเลยนะคะ ลายเขาก็จะเป็นเหมือนใบไม้แบบนี้นะ สวยมากเลย มันดูทั้งคลาสสิกแล้วก็หรูด้วยเนาะ ส่วนพื้นเนี่ยเราจะใช้เป็นพื้นหินสีเทาค่ะ มันเข้ากับตัวห้องดี แล้วก็ด้านบนนะคะจะใช้เป็นพื้นไม้เนาะ เพราะว่าเวลาเปิดประตูเข้าบ้านมาเราก็จะอบอุ่นตั้งแต่ทางเข้าบ้านเลย ตัวโซฟาแพลเลือกใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เอาตู้มาซ้อนไว้ข้างหลัง ส่วนมุมนี้เนี่ยใช้เป็นตู้เก็บของสีขาวค่ะ กระจกนะคะ ให้มันเป็นขอบสีน้ำตาลเข้มให้มันตัดกันหน่อยเนาะ ไม่งั้นมันจะขาวโพลนกลืนกันเกินไปค่ะ ตกแต่งด้วยพรมนะคะ แล้วก็เอารองเท้าบูทมาวางไว้ค่ะ ขอข้ามมุมนี้ไปมุมต่อไปก่อนนะคะ ตรงบันไดเนี่ยแพลจะเอาชั้นวางกรอบรูปค่ะ มาติดไว้ตรงนี้ เราก็เลือกโทนสีที่มันคุมโทนหน่อยเนาะ ตู้เก็บของอันนี้ค่ะ เราก็จะเอาของจุกจิกต่างๆมาวางไว้นะคะ เหมือนแบบเข้าบ้านมาก็วางซองจดหมาย วางกระเป๋า แว่น กุญแจรถอะไรได้บริเวณนี้เลยค่ะ ติดโคมไฟตรงทางขึ้นชั้น2หน่อย ส่วนตรงนี้นะคะ แพลเอาชั้นวางเก็บของมาวางไว้ค่ะ และด้านบนสุดจะเป็นตู้ที่มีฝาปิดนะคะ แล้วเอารองเท้ามาวางไว้ในนี้ เหมือนเป็นชั้นวางเก็บรองเท้าเก็บของอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอวางแบบนี้ทุกคนเห็นไหมว่าด้วยความที่พื้นมันไม่เท่ากันอะแล้วมันทำให้ดูแปลกๆเนาะ เราก็เลยย้ายเข้ามุมไปเลยดีกว่า มันจะได้ดูเป็นสัดส่วนค่ะ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย ส่วนที่ว่างตรงนี้นะคะ เลยเอาราวแขวนเสื้อ แขวนหมวกอะค่ะ มาติดไว้ ก็จะดูเป็นระเบียบมากขึ้นเนาะ เหมือนแบบแขวนเสื้อตรงนี้เก็บรองเท้าตรงนี้ค่ะ เพิ่มแจกันดอกไม้ให้น่ารักขึ้นนะคะ ติดกระจกตรงทางขึ้นบันไดสักนิดนึงค่ะ เพื่อให้ดูสวยงาม เพราะว่าแพ็คนี้เขาไม่ได้มีรูปติดผนังให้เราเนาะ แล้วแพลก็ใช้ตู้ติดผนังอะค่ะ เอามาวางตรงข้างประตูแบบนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายของบางส่วนนะคะ มาวางไว้ เปิดประตูปุ๊บเราต้องวางจดหมายวางกุญแจอะไรก่อนเนาะถ้าเอาไปไว้ข้างบนนะคะเรานึกถึงตอนเราเดินออกบ้านอะมันก็คงจะหยิบไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะตรงนี้ก็เอาเก้าอี้ไม้มาวางนะคะไว้นั่งเล่นอะไรได้เหมือนกันไม่งั้นมันก็จะแบบเสียพื้นที่ไปเปล่าๆเนาะแล้วก็มาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะคะมีพวกกล่องเก็บของต่างๆวางไว้ตามมุมนั้นมุมนี้ค่ะแล้วก็ตรงห้องโถงเนี่ยจะลืมไม่ได้นะคะเราจะต้องมีราวแขวนเสื้อคลุมอะไรแบบนี้ด้วยเนาะแขกไปใครมาจะได้วางง่ายๆแล้วก็มุมนี้เนี่ยมันโล่งไปแพลเลยเอากรอบรูปแล้วก็นิตยสารนะคะไปวางไว้นิตยสารอันนี้มาจากงานอีเวนท์ที่เราเพิ่งเล่นผ่านไปเนาะเอามาวางแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบค่ะส่วนตรงนี้เนี่ยมีราวแขวนผ้าคลุมต่างๆด้วยแล้วก็เอาตะกร้านะคะไปวางแซมไว้ส่วนกระเป๋าอันนี้เนี่ยมันเข้ากับบ้านจริงๆถึงมันจะไม่ได้มาจาก base game ก็เหอะมันน่ารักมากๆเลยค่ะอันนี้มาจาก Everyday Cluster นะคะหรือจะเอาผ้ากันเปื้อนเนี่ยมาแขวนที่ราวอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเพิ่มกระถางต้นไม้เล็กๆด้วยค่ะจะได้ดูไม่โล่งเกินไปนะคะติดผ้าม่านเหนือกระจกอีกอันนึงก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับห้องโถงทางเข้าบ้านของแพรวนะคะสายแต่งบ้านพลาดแพ็คคิดนี้ไม่ได้นะคะฝากกรอกรหัส SBSS ก่อนกดชำระเงินทุกครั้งเมื่อซื้อเกมผ่าน EA App หรือ ea.com ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ